สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่บ้านเดี่ยวมัณฑนาพระรามเก้าศรีนครินทร์ที่ตั้งอยู่กรุงเทพกรีฑาซอยเจ็ดนะคะ ใกล้เดอะมอลล์บางกะปิเพียงแค่ สิบสี่ นาทีเท่านั้นค่ะ หลังนี้นะคะ ทิศหน้าบ้านคือทิศใต้ค่ะ อายุบ้านเนี่ยประมาณ เก้า ปีแล้ว แต่บ้านเนี่ยยังดูร่มรื่นน่าอยู่อยู่เลยค่ะ กับพื้นที่ใช้สอยของตัวบ้านนะคะ ประมาณ สองร้อย ตารางเมตร ในเนื้อที่ดินขนาด เจ็ดสิบเอ็ดจุดสาม ตารางวาค่ะ ชั้นล่างนะคะ ก็จะเป็นห้องโซนรับประทานอาหารนะคะ มีห้องครัวไทยแยกออกจากกันด้วยค่ะบ้านหลังนี้นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำค่ะ และยังมี หนึ่ง ห้องแม่บ้านกับ หนึ่ง ห้องน้ำแม่บ้านด้วยนะคะ หากท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามนัดชมได้นะคะ เพราะว่าโครงการนี้นะคะ เป็นโครงการที่อยู่ใกล้กับถนนกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ค่ะ หรือเส้นศรีนครินทร์ร่มเกล้านะคะ อยู่ใกล้เดอะมอลล์บางกะปิ โรงพยาบาลสมิติเวช มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ และยังใกล้โรงเรียนนานาชาติไบรตันคอลเลจแบงคอกด้วยนะคะหากท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามนัดชมได้นะคะ กับมัณฑนาพระรามเก้าศรีนครินทร์กรุงเทพกรีฑาซอยเจ็ด หลังมุมค่ะ แอบกระซิบนะคะว่าเดือนนี้มีโปรโมชั่นดีๆด้วยนะคะ ยินดีให้บริการพาชมค่ะ